สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มื้อนี้กลับมาจากสระบุรีจ้า อยากกินเนื้อย่างจ้า พู้นเพิ่นผู้เพิ่นบ่อยากเพิ่นอาบน้ำแต่งตัวท่าแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้อยากกินเนื้อย่างก็เลยไปตลาดจ้า ไปตลาดกับอ้ายจ่าไปพ้อพลทหารจ้าพี่น้อง ว่าอยากได้เนื้อย่างไปหาซื้ออยู่ไส เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวผมพาไปครับจ้าว่าซั้น ไปพ้อลูกพลทหารเพิ่นทั้งหลายแหล่นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยได้ <laughs> ของมากินแบบจุใจไปเลยจ้า มื้อนี้อยากกินเนื้อย่างไปซื้อร้านหมูที่เขาขายกันหมักไว้แล้วนะแม่จ้า มันบ่มีแบบร้านเนื้อย่างที่ชั่งกิโลบ่รู้ว่าไปหาซื้ออยู่ไสเนาะจ้า ผู้ใดรู้อยู่แถวสายไหมนี่ก็บอกแหน่จ้า ดอนเมืองนี่ล่ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้ ร้านเนื้อย่างขายเป็นกิโลมีบ่จ้า อยากกินเนื้อย่างแบบเป็นกิโลก็บ่ได้กิน ต้องซื้อนั่นซื้อนี่แยกกันเยอะหยอกเยอะแยะไปเบิดเทื่อสิได้กินจ้าพี่น้องจ้า ฉลองจ้ามื้อนี้ เพิ่งจะมีเวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะทุกคนค่ะ <laughs> บ่มีเวลาได้นั่งกินแบบนี่โดนละจ้าพี่น้องจ้า พรุ่งนี้อ้ายจ่าสิไปเข้าวังจ้า เฮาก็เลยทำการฉลองจ้า เพราะว่าพรุ่งนี้อ้ายจ่าจะไม่อยู่นะคะ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงนะทุกคน กลับมาดอนเมือง เพิ่นก็ไปเข้าเวรคือเก่าจ้า มาอยู่ก็มาอยู่คนเดียวเหมือนเดิม กระติกนี่กระติกข้าวเหนียวจ้าทุกคนจ้า กินเนื้อย่างกับข้าวเหนียวจ้า เพิ่นบอกว่ามาไอ้อุ่นข้าวไว้แล้วว่าซั้นก็เลยไปส่ายข้าวเรียบร้อยนี่ละจ้า ไว้กินพร้อมเนื้อย่าง ทุกคนจ๋าอยากกินเนื้อย่าง แต่ว่าอุปกรณ์มันบ่อำนวยจ้า ตะเกียบก็บ่มีจ้า นี่ล่ะก็เลยเห็นแบบที่เห็นนั่นล่ะจ้า ตะเกียบบ่มีก็ใช้ช้อนนั่นล่ะ พลิกไปพลิกมาอยู่นั่นเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังไม่ครบ แต่ก็อยากกิน ตะเกียบซื้อไว้อยู่สระบุรีจ้า ทันได้ขนมาอิหยังก็บ่ได้ขนมาจ้า รอขนมาเทื่อเดียวตอนย้ายกลับเลยเนาะทุกคนจ้า <laughs> ตอนนี้ Krupueng กำลังสอบย้ายกลับค่ะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้ Krupueng กลับมาอยู่ดอนเมืองจ้า แต่ว่าคันกลับมาอยู่ดอนเมืองแล้วก็จะเป็นจั่งใดเนาะจ้า ก็ทำใจบ่ได้อยู่กับหมู่เจ็ดแปดเดือนแล้ว ทีนี้จะกลับมาอยู่ดอนเมืองจะสิเป็นจั่งใด มาอยู่กับอ้ายจ่านี่ล่ะทุกคนจ๋า คันอยู่พู้นมันก็เที่ยวไปเที่ยวมาจ้า มันก็มีค่านั่นค่านี่จ่ายสองทาง คันเรามาอยู่ทางนี้ก็ได้จ่ายทางเดียวจ้าทุกคนจ๋า ก็เลยลองสอบกลับมาเบิ่งจ้า ส่วนสิได้บ่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะจ้า ก็อย่างน้อยก็ได้สอบเนาะ แต่ว่าคันอยู่แบบนี้ก็เออวันศุกร์ทุกวันศุกร์ก็จะมีรถรับส่งตอนแลงจ้า แล้วก็วันเสาร์ เออวันจันทร์ไปแต่เช้าเนาะจ้า วันจันทร์หกโมงเช้าก็สิมีกลับจากดอนเมืองไปสระบุรีจ้า ก็สิเที่ยวเอาทุกอาทิตย์แบบนี้ล่ะจ้าทุกคนจ้า เที่ยวไปก่อนเนาะจ้า นี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นได้กินของสมใจอยากเพิ่นเนาะ ฉลองก่อนเข้าเวรวังเพิ่นว่า ไปแบบกินจุกๆไปเลยจ้า วันนี้ซื้อมาหลายกินเช้ากินแลงกินเที่ยงได้อีกพู้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้าความสุขเล็กๆน้อยๆเทื่อสิได้กลับมาอยู่นำกันเนาะจ้า บ่ไปนั่งกินที่ร้าน นั่งกินที่ร้านมันก็สิเป็นอีกฟีลหนึ่ง นั่งกินที่บ้านก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งเนาะจ้านี่ หม้อก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องหม้อย่างแล้วก็หม้อต้มจ้านี่ล่ะจ้า
กินแบบบ้านๆอีกแล้ว กินแบบบ้านๆตะเกียบก็บ่ม
มาจ้ามากินเนื้อย่างนำกันจ้าทุกคนจ้า
ี
วันหยุดนะคะ ทำวันหยุดให้มีความสุขที่สุดนะคะ อยากทำอะไรให้เรารีบทำนะคะ เวลาไม่เคยคอยใครนะคะ มาจ้ามากินเนื้อย่างกับ Krupueng ด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะแฮปปี้วันหยุดนะคะ ทุกคนค่ะ
เออโคตรโคตรแบบนี่เลย
มีความสุขในการทานข้าวเย็นมื้อนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โคตรใจใจ